อย่าหยุดตัวเองไว้กับความทุกข์ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขไม่น้อยไปกว่าคนอื่น ลุงตี่ว่าในชีวิตคนเรามักพบกับความเข้าใจผิดว่าการจะมีความสุขนั้นมีได้อย่างไร มีความสุขที่แท้จริงได้อย่างไร เราต้องปกป้องตัวเองจากความทุกข์ทุกรูปแบบ บางครั้งเราได้รับการสอนให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวด หลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบาย และเลือกเส้นทางที่มีการต่อต้านน้อย ลุงตี่ว่าบางทีเนี่ยคนเราต้องยอมรับกับความทุกข์ว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะเดินทางไปสู่ความสุข ความทุกข์ทรมานเนี่ยมีได้หลายรูปแบบ และมันเป็นส่วนสำคัญของประสบการณ์ของมนุษย์ มันกำหนดลักษณะนิสัยของเรา คอยทดสอบเรา และมักจะนำเราไปสู่เส้นทางแห่งความเข้าใจ และการเอาใจใส่ที่มีมากขึ้น แค่เราเผชิญกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้น เราจะสร้างความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง เพื่อที่จะเผชิญกับความท้าทายในอนาคตได้ ลุงตี่ว่าเรากำลังเรียนรู้ เติบโต และพัฒนา ความทุกข์ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อความทุกข์ยาก แต่มันหมายถึงการตระหนักว่าเส้นด้ายแห่งความสุขและความเจ็บปวดเนี่ยมันพันกันอยู่ มันพันกันในชีวิตของเราเนี่ย มันหมายถึงการเข้าใจว่าสิทธิ์ในความสุขของเราไม่ได้ลดลงจากความท้าทายที่เราเผชิญ แต่มันเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้เช่นกัน คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขไม่น้อยไปกว่าคนอื่น ไม่น้อยไปกว่าใครๆที่คุณเคยเห็นมา สิทธิ์นี้ไม่ได้มาจากชีวิตที่ปราศจากความเจ็บปวด แต่มันมาจากความกล้าที่จะแสดงที่คุณจะแสวงหาความสุขแม้ท่ามกลางความทุกข์ก็ตาม ความสุขไม่ใช่สิทธิพิเศษที่สงวนไว้สำหรับคนที่มีไม่กี่คนเท่านั้น มันมีหลายๆคนที่สามารถหลบเลี่ยงความยากลำบากได้ มันเป็นสภาวะที่ทุกคนจริงๆแล้วนะต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุข เราอาจจะรู้จักคนที่ต่อสู้ดิ้นรน แล้วเกิดความสูญเสียด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ย หากเรากำลังดำเนินชีวิต อย่าถูกขัดขวางด้วยความกลัวว่ามันจะเกิดความทุกข์ ให้เราเข้าหามันด้วยใจที่เปิดกว้าง และด้วยจิตวิญญาณที่ยืดหยุ่น ขอให้เราพบกับความสุขในช่วงเวลาเล็กๆ และความแข็งแกร่งมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ เราเติบโตในความท้าทายนั้นๆที่เราเจอ โปรดจำไว้ว่าความสุขไม่ใช่การมีความทุกข์ แต่เป็นความสามารถในการค้นหาความสงบ ความหมาย และความสุขท่ามกลางความทุกข์ การเดินทางสู่ความสุขของคุณ มันเป็นเรื่องเฉพาะที่คุณจะต้องหาทางของตัวเองและคุณสมควรจะได้รับความสุขทุกประการที่มันจะเข้ามาหาคุณ อย่าอายที่จะเผชิญกับความท้าทายในชีวิตนะครับ ให้เราเผชิญหน้ากับพวกเขาด้วยความกล้าหาญ โดยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคต่อความสุขเรา แต่เป็นเส้นทางที่เราต้องก้าวข้ามผ่านเพื่อนำไปสู่ความสุข ก่อนจะจากกันเนี่ยนะครับ ลุงตี่ก็บอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข แล้วทุกคนลองบอกลุงตี่หน่อยนะครับว่าอะไรที่ทำให้คุณคิดถึงแล้วคุณมีความสุข คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ และลุงตี่จะคอยอ่านคอยฟัง อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO